สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆ ทางช่อง YouTube ช่างกรุงเทพแท้ๆทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้อัปเดตราคาล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda Forza 350 ABS สีเทาใหม่ปี 2024 นะครับ คันนี้เป็นของคุณพี่นะฮะที่จองไว้นะครับ ตอนนี้รถมาถึงนะครับก็เลยมารีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ราคา Forza 350 นะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดเดือนกรกฎาคม 2567 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ABS ดิสเบรกหน้าหลังนะครับนี่ฮะข้างหน้าก็เป็น ABS นะฮะส่วนข้างหลังก็เป็น ABS นะครับผมนะฮะตัวนี้ขนาดยางหน้านี่ 120 นะฮะทับ 70 ขอบ 15 นิ้วนะครับ ส่วนยางหลัง 140 ทับ 70 ขอบ 14 นิ้วนะครับ Forza นี่ข้างหน้าสวยมากนะครับนี่ฮะตัวนี้จะเป็นชิวบังลมนะฮะตัวนี้สามารถปรับขึ้นได้ 150มิลลิเมตรนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ไฟหน้าก็เป็นแบบไฟคู่นะฮะไฟคู่นี่สวยมากนะครับนี่ฮะ ตอนนี้ราคาล่าสุดนะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะสำหรับ Forza 350 สีเทาตัวนี้นะฮะตอนนี้ที่ร้านขายอยู่ที่ 179,900 บาทนะครับตัวนี้จะเป็นสีเทาใหม่นะฮะ เนื้อสีก็จะเป็นสีเทาเงานะฮะตัดด้วยสีดำออกด้านๆนะครับตัวนี้ก็เป็นระบบไมล์นะฮะสำหรับ Forza นี่ระบบไมล์นี่เป็นแบบดิจิตอลนะฮะแล้วก็ระบบไฟนะฮะระบบไฟทั้งคันนี่เป็น LED ทั้งคันเลยนะครับทั้งไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ตัวนี้คันใหญ่มากนะครับนี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะครับคันนี้ก็ผลิตวันที่ 2 กรกฎาคม 2567 นะครับ วันนี้รถมาถึงนะครับก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคา Forza 350 นะ เนี่ยข้างหลังก็ดิสข้างหน้าก็ดิสนะฮะขนาดยางหลังนี่ 140/70 นะขอบ 14 นิ้วนะ ส่วนยางหน้า 120/70 ขอบ 15 นิ้วนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ 350 cc นะฮะตัวนี้ขับขึ้นด้วยสายพานนะฮะตัวนี้ 1 ลูกสูบ 4 วาล์วนะครับขนาดลูกสูบอยู่ที่ 77 มิลนะฮะช่วงชักนี่ 70.76 มิลนะครับผมนะลูกใหญ่มากนะครับในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะอยู่ที่ 29.4 กิโลต่อลิตรนะฮะเติม 1 ลิตรนี่สามารถขับได้ถึง 29 กิโลนะครับ ส่วนราคาที่ติดมากับรถนี่ 179,000 บาทนะครับแต่ว่าของเราขายอยู่ที่ 179,900 บาทนะครับอันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับอันนี้คือราคาล่าสุดนะฮะสำหรับ Forza 350 นะฮะตัว ABS ดิสเบรกหน้าหลังนะครับตัวนี้น้ำหนักรถอยู่ที่ 187 กิโลนะฮะถังน้ำมันนี่สามารถจุน้ำมันได้ถึง 11.7 ลิตรนะฮะถังใหญ่มากนะครับสำหรับ Forza นะสีเทานี้จะขายดีมากนะครับตอนนี้ก็จองนานนิดนึงนะประมาณ 1-2 เดือนนะครับอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ